แม่คะ หนูอยากได้บาร์บี้ ใช่ แล้วก็ตุ๊กตายูนิคอร์นด้วย ไม่แพงหรอกค่ะ โอนมาให้หนู300,000ก็พอ <laughs> ขอบคุณนะคะคุณแม่
ฮัลโหล มาไหนแม่ บ่ได้เมื่อนะสงกรานต์บ่ได้เมื่อ แค่นี้ได้แม่ทำงาน ทำงานอยู่ เป็นนางแบบ จ้าแค่นี้ได้แม่เด้อ สบายดี I love you
น้อง
น้อง
สัญญา
สัญญา
ว่า
ว่า
น้อง
น้อง
จะไม่มีแฟน
อยากมีแฟนอ่ะ
ฮะ
อยากมีแฟน
ทำไม
อยากชอบมีแฟนอ่ะ